ทุกคนวันนี้เรามีตะกร้าเราจะออกล่าตามหาของเล่นกันดีกว่าทุกคนโอ้นี่ไม้กอด ว้าวว้าวว้าวเราเจอเจ้าปลามันมาอยู่ที่หลุม โอ้โห ดูสิทุกคนมันดิ้นได้ โอ้ นี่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  เฮ้มันวิ่งได้ด้วยนะ นี่เดี๋ยวให้มันวิ่งให้ดู นั่นไง มันวิ่งได้จริงๆด้วย โอ้ my god โอเคเราใส่ตะกร้าไปเลยดีกว่านะครับ มาเราไปกันต่อนะทุกคนเฮ้ยนี่มันอยู่บนต้นไม้ตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โห ไดโนเสาร์อะไรมาอยู่บนต้นไม้วะเนี่ยโอ้ดูสิทุกคน ดูทุกคนมันร้องด้วยว้าว ว้าวว้าวว้าว โอ้โหดูที่มันโยกได้ นี่ตัวอะไรวะเนี่ย มันพยายามจะหนี ดูสิปีกของมัน โอ้เราใส่ตะกร้าไม่สนแล้วเราได้ของมาแล้วทุกคน นี่ เราไปกันต่อนะฮะเราได้มาแล้วสองตัวนะครับ เราไปดูซิว่าในป่าแห่งนี้มันมีอะไรบ้าง เอ๊ดูสิเราเจออะไร ว้าวเราเจอแม่วัวกำลังกินหญ้าอยู่ เจ้าวัวตัวนี้ โอ้วัวกินหญ้าอยู่ทุกคน นี่มันกำลังกินหญ้า เรารู้เลย แต่เรามาเจอมันก่อน เฮ้ ว้าว โอเคเราใส่ตะกร้าไปเลยดีกว่าทุกคน เราได้มาแล้วสามตัวนะครับเราไปกันต่อเลยดีกว่านะครับดูสิทุกคน เฮ้เราเห็นอะไรไหมเนี่ย ว้าวโอ้ เฮ้ ไดโนเสาร์อะไรมาอยู่ตรงนี้โอ้ ไดโนเสาร์มาอยู่บนต้นโคนไม้ ฮ่าฮ่า นี่มันสุดยอด อะไรเบอร์นี้ เราเก็บเข้าตะกร้าเราเลยเราไปอีกดี เราเจอของเล่นชิ้นใหญ่ ของเล่นชิ้นนี้เป็นเจ้าหญิงซินเดอเรลล่า โอ้โห เจ้าหญิงนี่มันเล่นยังไงเนี่ย โอ้เจ้าหญิง เจ้าหญิงหมุนโอ้มันจะกางจะกางกระโปรงแล้วทุกคนดูสิ นี่ โอ้โห ไหนดูซิว่ามันทำยังไง นี่ นี่นี่มันหมุนได้ โอ้ โอ้โหนี่ โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเราใส่นี่ดีเราใส่ตะกร้าไปเลย ไปทุกคน ตามผมมาทุกคน ตามมาเลยทุกคน เฮ้ยดูนี่สิทุกคนเราเจออะไรเนี่ย โอ้ tiger เราเจอสิงโตเสือแล้วก็ช้างนี่เขากำลังจะกินกระต่ายอยู่หรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ ว้าวช้าง โอ้โห นี่ใส่ตะกร้าไปแล้วนะทุกคนนี่เราต้องช่วยกระต่ายก่อน rabbit สีขาว โอ้มันมีไข่ด้วยเอ้ยกระต่ายมันออกลูกเป็นไข่ด้วยเหรือวะ ให้ตายสิ อีเสือสองตัวเอ้ยสิงโตหนึ่งตัว เจ้าสิงโตว้าคำราม นี่มันเสือ tiger เสือลายคาดกร ฮ่าฮ่า เมื่อกี้เห็นอะไรสีส้มๆโอ้นี่ไดโนเสาร์ เราเจอเจ้าไดโนเสาร์ เฮ้ยไดโนเสาร์ ว้าว โอ้ไดโนเสาร์น่ารักมากเลยดูดิ ให้มันเดินดูหน่อย ไปไหน โอ้ นี่ โอเค เราใส่ตะกร้าของเราไปเลย นี่นะครับ เราได้มาแล้ว ว้า เฮ้ยมันยังไม่อยู่กล้องมันยังไม่อยู่กล้อง อู้เราเจอหมูน้อยเจ้าหมูอูดอูดอู้ นี่นี่หมู โอ้หมู อูดอูด อูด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 ไปใส่ตะกร้าไปเลย yes sir ไปเรื่อยๆ โอ้นี่ ชีบรา ม้าลาย กลบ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 ทรีบา ว้าว โอเค ใส่ตะกร้าไปเลยดีกว่านะ ตามผมมา มีอะไรอีกไหมในป่าแห่งนี้ โอ้ my god ว้าว วิว นี่มัน รถยนต์แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ ไหนดูสิเขาจะแปลงร่างนี่แปลงร่างเป็นรถยนต์แล้ว โอ้เป็นรถเบนซ์สวยเลยทุกคน รถเบนซ์น่ารัก นี่ดูสิมันแปลงร่างดูสิ ว้าวเป็นหุ่นยนต์ แล้วก็เป็นรถ สวยงามโอเคใส่ตะกร้า วันนี้เราก็ได้เกือบเต็มตะกร้ามาแล้วนะครับ เราก็ไปลุยกันต่อ เฮ้มีผีเสื้อด้วย เฮ้ย โอ้ เจ้าลิงชิมแปนซี เจ้าลิงสีเขียว โอ้มันอ้าปากโอ้ดูหน้าของมันนี่ฟันของมัน ดูตาของเขา ว้าว อ้าวให้มันเดิน ว้าว เจ้าลิงชิมแปนซี โอ้สุดยอดเลย นี่ลงตะกร้าไปเลยนะ ไม่ต้อง ลงตะกร้าไปเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงเราเจอ เราเจอลิงน้อย monkey monkey ถือกล้วยด้วยโอ้ยโอ้ยหมุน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  อยากดู อยากดูมันหมุนนะทุกคน อยากดูว่ามันหมุนยังไงโอ้มันติดกิ่งไม้ นี่โอ้มันตีลังกาโชว์ทุกคน ให้ตายสิ
โอเคทุกคน
ว้าว
ลาทุกคนไปก่อนนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายนะคะ
เอาอีกรอบสิ ขออีกรอบนึง นี่หมุนเลย โอ้ยติดติดติดกิ่งไม้ นี่อีกรอบนึงนะ ว้าว โอเคโอเคพอแล้วไปเลยเข้าตะกร้าไปเลย เยี่ยมมาก เจ้าลิง ไปต่อ วู้ ว้าว หุ่นยนต์ โว้ใต้เออใต้โอ้โหดูสิ มันขยับขาก็ได้ เฮ้เฮ้มันยิงปืนมันมีปืนมันจะยิงเราทุกคน มันมีปืนด้วย
ของเล่นสีส้ม
ฮ่าฮ่ามันยิงปืนแล้ว โอ้นี่ ว้าวหุ่นยนต์ หุ่นยนต์สุดเก๋เท่มากเลยทุกคน นี่มันเดินได้ด้วยนะ โอเคนะครับทุกคน นี่เราก็ใส่ตะกร้าของเราไป วันนี้เราพอแค่นี้ก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกด subscribe นะบ๊ายบาย